แผลประตาดส่วนน้าอก1.5ซนเมตรไม่แนะนำนะครับซิลิโคอนอาจจะแตกรั่วซึมเสื่อม,มสภาพได้เร็วครับ1.5เซนติเมตรทำได้ไหมบ้อบอกอืมไม่ดีมั้งคะผมจะโชว์หลักฐานให้ดูสล e e เนี่ยเราถูกพลิกขึ้นมาเพื่อใช้ในช่วยในการใส่ซิลิโคนจากใหญ่ไปเป็นเล็กแล้วก็ไปพองข้างนในใหญ่อีกทีนึงซิลิโคนนั้นก็มีขีดจากัดเช่นกัน ถึงแม้ซิลิโคนรุ่นใหม่จะมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับเหมือนหนังสติกะสามารถยืดได้มากเลยก็ตามเขาก็มีภาวะที่เรียกว่า elasticity threshold หมายความว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อคุณยืดถึงจุดหนึ่งมันจะไม่คืนสภาพกลับเข้ามาที่เดิมแล้วเคยสังเกตไหมหนังสติกะววเวลายืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะหย่อนนั่นแสดงว่าคุณเกินขีดจํากัดของวัสดุแล้วซิลิโคนก็เช่นกันเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะไม่หดกลับ ซีดีคนคุณจะมีรอยย่นมากขึ้นและอาจเสื่อมสภาพได้เร็วในระยะยาวนะครับให้กลับไปดูที่ถุงสลีฟนะครับนี่นะนี่คือนี่คอซี3 1มซีนไหฮะก็จะตัดกันที่4.5เซนดังนั้นถ้าต่ำกว่า315ก็แนะนำลงมาปรับลงมาเรื่อยๆนะฮะต่ำกว่า4ซนติเมตรนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับเรื่อย นั้แถที่2องเซนติเมตรคืออะไรแค่นี้ครับนี่คือ2องเซนติเมตรครับี่เห็นลูกทั้งบูดเอีอยงไงออโอเคครับดังนั้นหากคุณฝืนซิลิโคนคุณขนาดเนี้ยผ่านรูที่เล็กเกินไปซิลิโคนนี้จะต้องเสียสภาพและมีระยนสูงแน่นอนปกติคุณหมอนะใส่เข้าไปแล้วจะไม่มีการดึงออกมาจะไม่ให้เขาผ่านเข้าผ่านออกจากรูเนี่ยโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพื่อถนอมเขามากที่สุดครั้งเดียวเลิกซิลิโคนสามารถเกิดภาวะที่เรียกว่าเจลแฟกเจอร์ได้คำว่าแฟกเจอร์แปลว่าแตกหักเหมือนกระดูกหักเขาก็เรียกโบนแฟกเจอร์เจลแฟกเจอร์ก็คือซิลิโคนแตกร้าวเสียสภาพอยู่ภายในถุงแม้ถุงจะไม่ฉีกขาดรั่วซึมออกมาแต่เจลนั้นแตกแล้วเมื่อมันแตกเนี่ยนะครับมันจะแยกชั้นออกมาจากตัวถุงซิลิโคนปกติเนี่ยไรย,ย่นจะน้อย เขาผิดมาเขาเรียกว่าโมเดลบล็อกหมายถึงว่ามีการเชื่อมกันกระถุงซิลิโคนเป็นลูกเดียวกันยืดหยุ่นเหมือนเจลลี่นะอย่างเงี้ยรอยย่นก็จะต่ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเจลแฟกเจอร์แตกร่วนอยู่ข้างในถุงไม่แตกก็จริงรอยย่นมันจะเพิ่มสูงขึ้นมหาศาลเลยนะครับดังนั้นศัลยแพทย์ผู้ใส่อาจจะไม่ทราบเลยว่าขณะที่คุณกําลังฝืนผ่านรูขนาดเล็กมากเกินไปนั้นเจลได้แฟกเจอร์ซะแล้วแต่โดยปัจจุบันของคุณหมอเราเรียกว่าแผลมินิสกานะครับ ค่าเฉลี่ยแล้วค็จะอยู่ประมาณสัก2ถึง2.5เซนติเมตรนี่ก็เล็กสุดๆแล้วเป็นถือเป็นที่ยอมรับกันในระดับทั่วโลกสากลเลยนะครับแผลต่ำกว่า3มเซนติเมตรถือว่าใช้ได้แผลที่ขนาดเล็กเกินไปคุณจะไม่สามารถเห็นการเมือชั้นลึกๆจุดเลือดออกได้ดีนะักการห้ามเลือดก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันมันคือการบาลานซ์กันระหว่างขนาดแผลที่เล็กที่สุดสภาพซิลิโคนที่เหมาะสมไม่เสียหายดังนั้นนี่คือข้อพึงระวังแผลเล็กเกินแต่ว่า อันตราย